สวัสดีครับ วันนี้จะพูดถึง Facebook นะครับ เอ่อสำหรับคนที่ถามเข้ามาว่าจะตั้งค่ายังไงไม่ให้คนอื่นเพิ่มเพื่อนเรานะครับ ในกรณีที่เราไม่รู้จักคนคนนั้นนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ให้เข้าไปที่ตั้งค่าครับ การตั้งค่านะครับ จากนั้นให้ไปที่ความส่วนตัวครับ เมนูซ้ายมือนะครับ เมนูนี้ครับ ความเป็นส่วนตัว ให้เลื่อนมาที่ ที่เขียนว่า ใครบ้างที่สามารถติดต่อฉันได้นะครับ ตรงนี้ทาง Facebook จะให้กำหนดจะมีสามอย่างนะครับ ก็คือ จะมีสองอย่างนะครับ ก็คือทุกคนกับเพื่อนของเพื่อน ถ้าเรากำหนดทุกคนเนี่ยก็คือ ทุกคนสามารถที่จะขอเราเป็นเพื่อนได้ แต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนของเพื่อนก็คือ คนที่มีความสัมพันธ์กับเราเป็นเพื่อนของเพื่อนถึงจะส่งคำขอกับเราได้ แต่แบบว่าไม่รับเลยทุกคนเนี้ยไม่มีนะครับ ก็คือเป็นได้แค่ทำได้เต็มที่ได้แค่เพื่อนของเพื่อน ก็ถือว่าป้องกันได้ในระดับหนึ่ง ถ้าคนไม่มีความสัมพันธ์อะไรกับเราเลย ไม่รู้จักเพื่อนเลย หรือเราไปโพสที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย คนอื่นจะส่งคำขอร้องเพื่อนไม่ได้นะครับ ก็ปรับที่ตรงนี้ครับ ก็ปรับตรงนี้เป็นเพื่อนของเพื่อนนะครับ ก็ไม่ต้องกดเซฟอะไรครับ เพราะว่า Facebook จะเซตให้อัตโนมัติ ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ สวัสดีครับ